เพื่อนน้ำกำลังมาตอนนี้เราเปรียบม้วนไว้แล้วครับกำลังดักอยู่หน้าแต่ว่าปริงมากแล้วคิดเพื่อนเพื่อนเนี่ยนี่เราเปรียบมาแล้วนะครับนี่อ้วนเราก็ดักไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย อ่าเนี่ยก็อยู่แบบนี้นะครับตอนนี้กำลังวางไปอ่าเราวางไปตั้งร้านเลยนะครับเพื่อนเพื่อนเนี่ยเราวางไปตั้งร้านเลยต่อเดียวติดไม่ติดเรามาลุ้นกันเพื่อนเพื่อน น้ำกำลังมานะครับเราใจหัวล้านเลย เนี่ยก็ใช้โคมนะครับลากไปเลยนะครับลากลากไปเลย เนี่ยเพื่อนเพื่อนดูเราก็ไปแบบนี้นะครับไปแบบนี้ อ่าเดี๋ยวก็ฝากเพื่อนเพื่อนไปเลยกันนะครับไปเลยกันว่า เราได้ปลาไม่ได้ปลานะครับ ครับเนี่ยนัวกติมานก็ดักอยู่ร้านนะครับ เราดักกระบวนร้านเลยแถวนี้ไม่ตัดเผือนครับไม่ตัดเผือน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเราเที่ยวเล็กก็เคยออกคลิปกัน อ่ากับผมนะครับนี่ก็ใส่โคม ครับเนี่ยก็ดักเลยนะครับดักเลยไม่รอช้านะครับไม่รอช้า ก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจะมั่นไม่มั่นก็ ว้าไปตามเรื่องนะครับว้าไปตามเรื่อง นี่หลมก็เน็บอยู่ข้างล่างเลยเพื่อน <laughs> นุกเลยเพื่อนเอ้ยตับปลื้มมาละ เดี๋ยวที่พร่องนี่วางไปเรื่อยๆว่ากับเพื่อนเพื่อนดูวางมาโลดเลยนะครับวางมาโลดเลย วางต่างๆเดินเลยนี่ก็เรามาต้านแล้วนี่ นุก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 เพื่อนเอ้ยนุกนุก อ่าเอากันเลยเอากันเลย เดี๋ยวเพื่อนหน้าเดี๋ยวเราดักกันก้อนเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกัน ว่าจะทำเร็จหรือไม่ทำเร็จเพื่อนเพื่อน กับเนี่ยก็ได้ประมาณนี้เพื่อนเพื่อนนวดโลดไป โลดมาเลยนะครับเพื่อนเพื่อน นี่หลอมกันเน็บกลางเอง <laughs> ลอกลอกจังไปเลย เอาเดี๋ยวก็ไปว่ากันนะครับเพื่อนนะ ครับนี่เขาใต้ทำอยู่คนเดียวด้วยนะครับใต้ทำอยู่คนเดียวด้วย ครับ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  เนี่ยเราวางเด็ดแล้วครับนี่ก็ที่มานด้วยห้องที่มานร้านนึงด้วยที่อยู่กันประจำนะครับ นู่นไอ้คนนู้นก็โลดไปเลยกับโลดไปถึงนู้นก็ร้อยว่าเม็ด ไอ้ของพ่อเองก็โลดไปนี่ร้อยว่าเม็ดกับเพื่อนๆเราไปลุ้นกันนะแต่ว่าตอนนี้เพื่อนก็ได้มาประมาณสองสามโลเลยครับนี่ตอนนี้มีตั้งปลาสลิด ปลาโม่ปลาโชนก็ที่ไล่ให้เพื่อนๆดูดักกว่าดักซึ่ง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเพื่อนๆน้ำกำลังมาก็น้ำประมาณสองคืบตอนนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะว่าจะได้รักษาได้กับเราไม่แน่ใจ ก็วันล้านกันไปนะครับเดี๋ยวผมก็ดึงไปเลยให้ยาวเลย เพื่อนๆก็ก็ ไขคำนะครับประมาณกระบอกโมงหกโมงหกโมงเลยนะครับก็เดี๋ยวผมว่าป่าเพื่อนๆไปแลกก่อนนะครับว่า ว่าเราจะดักเนี่ยคือ ผมอยู่ข้างวัวแหละครับตอนนี้ ก็เรามาเล่กันนะครับตอนเดียวมันคำนึงเราตายทำยากนะครับเราตายทำยาก ก็ง่ายเพื่อนเพื่อนเล่ก่อนนะครับก็เล่ไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาปลด เนี่ยครับก็ปลาหม้ออีกเลยนะครับหนึ่งตัว เนี่ยปลาหม้อก็ ตัวก็ตัวแค่นาอยู่นะครับเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก็มาปลดนะเพราะว่า ใต้ทำคนเดียวกับเพื่อนเพื่อน นี่ก็เริ่มติดแล้วนะครับเดี๋ยว แต่ทำคนเดียวนะครับต่างล้มมั่ง ต่างไปจ้ายมั่งนะครับเตรียมหมายพร้อมมัด อันนี้ปลาหม้อปลากลัดนะครับปลากลัด เป็นตัวนึงแล้วนะครับ ลันมาตั้งเพื่อนๆดู ลันมาคัด ปลาหม้อปลาหม้อตัวนะครับ ก็ตัวเติบนะครับปลาหม้อก็ อ่าตัวเติบนะครับเพื่อนๆปลาหม้อ เอาวันไม่นะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ไปดูกันอีกหัวนะครับที่วางไว้ เพราะว่าน้ำเริ่มแห้งแล้วตอนนี้กับน้ำเริ่มแห้งแล้ว ไม่รู้ว่าวัวนู้นน้ำแห้งมากไหม อ่า น้ำเริ่มแห้งแล้ว ติดไม่ติดตัวนี้น้ำแห้งมันนี่ เดี๋ยวเราไปตึงเราไปรู้แล้วว่าติดหรือไม่ติดกับน้ำแห้งมันนี้ อืม วัวนี่เดินมาแล้วเพื่อนเออน้ำแห้ง ฮะดู ไอ้ยาอ้วนขึ้นอยู่บนแห้งเลย ฮะ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ ฮะมันได้แต่อ้วนที่ผ่านมา อืม ไม่น่าเชื่อว่าติดปลาหม้อท่วงเพื่อนเพื่อน เออ ติดปลาหม้อจังเยียบท่วง <laughs> จะล็อกเลยเพื่อนเพื่อนเออ เออเลยลูก ไม่น่าเชื่อ แต่เดี๋ยวน้ำขึ้นแล้วแต่เดี๋ยวน้ำขึ้นแล้ว เออเนี่ยไม่ติดเลยไม่น่าเชื่อเพื่อนเพื่อนดู ไอ้เนี่ยมันเป็นวันที่เทนเพื่อนเพื่อนแต่ว่ามันไม่ค่อยมันติดตัวเล็กมันไม่ค่อยติดนะ แต่ไอ้ที่ได้มากวันไอ้วันนั้นนั่นคือหัวหน้าเส้นครับเพราะฉะนั้นนี่เพื่อนเพื่อนนี่ถ้าสร้างวันดักปลาโดยธรรมชาติมันนี่ มันต้องเล่นห้าเส้น ถ้าว่าดักปลาบอกกันเราเล่นที่เส้นได้ ด้วยเพื่อนเพื่อนแต่ถ้าว่าเราดักปลาบอกปลาดำเค็มมันได้เราเล่นที่เส้นแต่ถ้าเราเล่นโดยตัวไพ่มันนี่เราเล่น หัวหน้าหัวหน้าเส้นห้าเส้นครึ่งเพื่อนเพื่อน อ่าพอมีบอกไว้ตรงนี้อ่า คนที่ว่าห้ากับห้าปลากับข้าว ดูอยู่บนแห้งไม่ติดเลยเพื่อนเพื่อน อืม ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อเพื่อนเออ ไม่น่าเชื่อ น่าที่ได้ขาดเพื่อนๆดู ปลาจังพอดีน้ำมันนี่เป็นวัดที่ช่องกัน ไม่ปื้นนะเพื่อนๆนะไม่มั่นก็ไม่ปื้น แต่เอาที่เราได้ตามที่เราได้ เพื่อนเพื่อน น้ำแห้ง น้ำแห้งบัดนี้น้ำขึ้นมันนัดมันนัดนี่กับน้ำขึ้นน้ำลงนี่มันนัด ตกลงน้ำแห้งเนี่ยเพื่อนเพื่อนดูนะ เนี่ยได้ เนี่ยไอ้วูไอ้ลาไอ้ลานี่ต่างลาเลยเพื่อนเพื่อนอยู่บนแห้งพี่ นี่ตัวเดียวน้ำขึ้นแล้วเลยแต่นี่เอาดีว่าได้ก้อนเบิดนะเนี่ยนี่ เนี่ยก็ได้ตอนนี้เพื่อนเพื่อนดู อันนี้ก็จัดว่าผมว่ากาม่านอยู่นะเพื่อนเพื่อนนะก็พอได้แกงแหละปลาหม้อ กับปลาโสน ปลาสลิดแล้วก็ปลาปลาย <laughs> ก็ได้เลยเพื่อนนะ ก็ผมก็ลาเพื่อนๆไปก่อนว่า เดี๋ยวก็พบกันใหม่เกตหน้านะครับ สวัสดีครับ